วันนี้ออกจะเป็นคนที่เป็นเด็กสดใสนะ เด็กที่มีความร่าเริง มีความกล้าแสดงออกมากเลยนะคะ คุณกล้าคิด คุณกล้าถาม กล้าแสดงออก กล้าขัดแย้งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า แต่คุณก็กล้าในสิ่งที่ควรกล้านะ คุณจะมีเหมือนกับว่า ใครบอกแล้วมันไม่มีหลักการ มันไม่มีเหตุผล สั่งให้คุณทำโดยไม่มีเหตุผล คุณก็จะถามเขาไปตรงๆว่าทำสิ่งนี้ ผมจะได้อะไร หรือคุณจะได้อะไร สำหรับชาวอังคาร คุณจะพูดตรงๆนะ แล้วคุณจะนำสิ่งนั้นมาชั่งน้ำหนักเองนะคะ ว่าคุณสมควรจะทำกับมันหรือเปล่า ซึ่งพี่บุ๊ก็ขอให้คุณใช้ความละเอียดและปราณีตกับมันนะ สิ่งนี้วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคุณได้ด้วย ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะ มันจะส่งผลให้คุณมีการเปลี่ยนแปลง ขอให้คุณยอมเปลี่ยนแปลง โดยยึดถือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คุณคาดหวังไว้ว่าคุณอยากจะเป็นอะไร ขอให้บางอย่างมันจะต้องมีการ ยอมงอก็คือเราจะต้องผ่อนบางอย่างเพื่อไปสู่เป้าหมายนะคะ ความเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงกล้าคิดกล้าถาม ในคนที่อายุเดียวกัน เขาจะบอกว่าคุณเป็นผู้กล้าตายมากๆเลย พี่บุ๊ไม่อยากให้คุณเหลือแค่ผู้กล้าแต่ไม่ต้องตาย บางอย่างต้องปรับเปลี่ยนนะคะ แล้วคุณจะไปสู่เป้าหมายได้แน่นอน